แม่ฝันว่ายังไงคะถึงได้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ฝันว่า นอนอยู่แล้วทีนี้ก็มีเหมือนมีคนมาบอกอ่ะ
มีคนมาบอกเลย
ใช่ว่าอุ้ยหวยอะไรมีแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยจุดธูปก็เลยหันหัวกลับได้สามหกอะไรนะก็เลยได้บนล่างจ้ะ
อ๋อ ก็ได้สามหกด้วยอืมบนล่างเลยแล้วก็ไหมคะ
ค่ะ ก็ฝันว่ามึงมาหากูสองสามรอบแล้วก็บอกเขามากราบกูจะเทือนแต่เสียงท้าวเวส
อ๋อคือ ท้าวเวสเลย
ใช่
มาสองสามครั้งแล้วแต่ว่าไม่เข้ามากราบ
เออแต่พี่ก็มาสองครั้งจริงใช่ไม่เคยกราบเท้าอะไรจริงพี่มาพี่ก็ไหว้แต่ตรงนี้
ก็จริงใช่ไหมคะ รอลุ้นนะเลขปิงปองน้องอันดา จับมาแล้วศูนย์สวัสดีค่ะ
ศูนย์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ น้องนะที่ให้ที่เคยให้โชคคุณแม่นะคะ มาแล้วนะคะงวดนี้เนาะคุณงวดเมื่อกี้คุณแม่ฝันว่ายังไงคะถึงได้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ฝันว่า นอนอยู่แล้วทีนี้ก็มีเหมือนมีคนมาบอกอ่ะ
มีคนมาบอกเลย
ใช่ว่าอุ้ยหวยอะไรมีแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยจุดธูปก็เลยหันหัวกลับได้สามหกอะไรนะก็เลยได้บนล่างจ้ะ
อ๋อ ก็ได้สามหกด้วย บนล่างเลย แล้วก็มีฝันมีคนมาบอกว่า
ค่ะ ค่ะก็เลย
ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
อื
ก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยได้มาไหว้
มนะคะ น้องจะจับปิงปองไหมคะวันนี้
นี่ค่ะเป็นฟองไหม
<laughs> น้องจับไหมยังยังสายหัวอยู่สายหัวอยู่วันนี้คุณแม่นำอะไรมาไหว้บ้างคะเห็นถือ
คนมีดวง ค่ะดอกไม้ค่ะเขาพาบอกว่าจะเอาพวงมาลัยดอกไม้มาถวายค่ะพอคนแล้วก็เอาผลไม้มาแล้วก็เลย
ดอกกุหลาบ อืม ค่ะ
ก็เลยเอา
อืม ก็เลยบนอย่างใหม่
ค่ะ
จ้าก็เลย
ก็เลยเอาดอกกุหลาบมาไหว้ปู่เวสเหรอคะ
สวยขอบพระคุณท่านอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้บุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนำ ค่ะอ๋อไม่ได้บนแต่ว่าแค่นำมา
ไม่ได้บุญใช่ค่ะ
ไหว้มาขอบคุณเฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องชื่ออะไรนะคะ
อืม
เนี่ยเอาดอกไม้มา
น้องอันดา
อันดา
เนี่ยเอาดอกไม้มาให้เนี่ย
อันดา
โอ้
อ๋อปู่เวทไปเลย
คุณแม่มีเลขทูปมานะคุณแม่บอกว่าอันดาหยิบมาให้
นี่เสียงเจ้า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 แท้หืม
ตามเลขเด็ด
อืมน้องอันดา น้องอันดา
ไม่ไง
จ้า
หืม
ไหน
นี่ไง
อะไรลูก
เดี๋ยว
ไหนไหน
เลขจะออกอะไรคะ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงไหว้ท้าวเวสก่อนนะ
ร้อนจัง
หน้าตาเหมือนคนอินเดียเนาะ
น้องหยิบเลขทูปมาแล้ว
เหยียบได้ทูบมาแล้วด้วย
ใช่ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะจุดอยู่
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวให้ท้าวเวสก่อน
โอ้หนูจะแกะให้ท้าวเวส
เลขออกอะไรลูก เลขออกอะไร เลขออก
ให้ค่ะพี่
เลขเลขออกอะไรลูก
อ๋อ
เลขอาจารย์นอตตี้ออกไหม เลขทูบออกไหม
หน่อย
อ่า
จะ
ถามไม่พูดพูดเจ้าเจ้าเลย
อืม
เนี่ยอะไรจะให้ให้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อแจกให้ท้าวเวสแล้วนี่ไง
อืม
เป็นอะไรจะให้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ชอบไหม
เดี๋ยว
หนูแกะให้ปู่แล้ว สวยไหม
ค่ะ
เนี่ย วิ่งขี่ยังไง
อืม
อ๋อ
สียังไง
เอาให้
สีแดง
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
ให้ปู่นี้
ให้ปู่เวสให้ท้าวเวส
กี่ขวบแล้วคะแม่
ให้
สองค่ะ
อันนี้
สองขวบอยู่เลย
สองขวบกว่าค่ะ
สองขวบ
ให้
โอ
กว่า
ทาเวก้ตัวใหญ่
ค่ะ
ท้าวเวสตัวใหญ่
ท้าวเวสให้ท้าวเวสไปไหว้ที่
อืม
มันนี่มันนี่ถือ
ขาท้าวเวสใช่ไหม อ่าอ่ะ
โอ้ยปากเจียวเจียวเลยเนาะ
ใช่
เออ
ลูกเคยเป็นแบบนี้ไหม
สาธุ
นับดาวเป็นแบบนี้ไหม
สาธุอ่ะเรา
ไม่ได้แจกไหม
บางครั้งบางครั้ง
เอาให้ท้าวเวส
อันนาแจกให้ให้เวกเอง
เออ
อืม
นี่นี่
ท้าวเวสเอง
อ๋อ
ของของพระเวท
อ่า
อ่าของท้าวเวส
อ๋อ
มามา
มามา
นี
อัน
จัดเอง
่
นี้บอก
เลย
จัดเองเลย
จุดธูปเองเลยไป
มานามานาไม่
อ่าน้องน้อง
จุดอืม
อันดาจะแกะให้ปู่เอง
มาอันนาแจก จุก
เออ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 เดี๋ยวให้
อืม
อืม
ทำให้
เอาเอาเอา
ทางนี้นะ
เออปู่
อ่า
บอกปู่มากินดิ
เรียกปู่มามารับเร็ว เรียกปู่มายังไงคะ
ปู่
ปู่มา
เห็นเจ้าเจ้า
ปู่มาปู่มา
อันนี้
เอ้ยไม่ของของของเรานะไม่ใช่ของเราอืม
<laughs> ไม่
เอานั่งลงก่อน
ท้าวเวสสุวรรณนะ
นั่งลงก่อนเร็ว
อืม
เพื่อที่เราจะไปที่บ้านจะไปแตกแล้ว
อ๋
อืม
เขาในเราศาสนา
อ
ทายก่อนทายก่อน
ก็เล่น
ไอ้เหี้ย
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดบอก
หรือเก้าหก
ทำไมมันมีรหัสบอกวะตามขวดบอก
ตุ้มแบบนี้
รหัส
แดงเลยค่ะเก้าเก้าหกเนี่ย
เรานำไปที่ไหน
เก้าหก
ตุ้ม
เก้าหกแปดตัวแดงๆเลย
เก้าหกแปด
เข้าประตูเร็วเออ
ตุ้มแบบนี้
จบ
นั่งลงนะโมตัสสะก่อนนะโมตัสสะก่อน
เนี่ย อันนั้นเป็นหลอด
ค่ะนั่งลงนั่งลงนะโมตัสสะเร็ว
อืม
อ่ะนั่งลงก่อนค่ะ
อืมปูยู
ปู่อยู่
อ่า
ด้วย
อ่านะโมตัสสะ
อุตตา
ภะคะวะโต
อาชุเจอเจอ
อะระหะโต
แต่แต่แต่
โอ้ยน่ารักจริง
สัมมา
อืม
ตัวตัวหายใจตาโมใจตา
อย่าเพิ่งไปท่องกอไก่สิ
กอไก่กา
แล้ว
ปูลงมากินน้ำเลย
อืมปู่ลงมากินน้ำของหนูแล้ว
โอ้แน่นอน
อืม
ปูลงมากินน้ำของหนูนะกินน้ำเขียวน้ำแดงลูก
ปู่กินอันไหนคะ
กินอันนี้
อันไหน
อันไหน
เขียวเขียวเหรอ
กินน้ำเขียว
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 โอ้แล้ว
น้องบอกว่าปู่ลงมากินน้ำเขียว
ปูลงมากินน้ำเขียวเลยครับ ปูลงมากินน้ำเขียวครับ
นี่นะน้ำเขียว
ปูลงมากินน้ำเขียวแล้ว เห็นตัวเลขคือ
สามสองห้า ในน้ำเขียว
ศูนย์หกแปด
เก้า
เก้าหก
เก้าหกแปด
แปด ตัวแดงโล่เลย
อืม
โอ้นี่ดูสมัยก่อนผมก็ชอบเล่นแบบนี้นะ
นี่ฮะฝา เอ็มร้อยนะที่แม่น้องบอกว่าออกลาวนะคะเต็มเต็มเลย นี่รอบนี้คุณแม่มาได้เก้าหกแปดนะคะทุกท่าน
มานี่ลงมา
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะเลขทูบเนาะตอนนี้คุณแม่เพิ่นไปจุดเลขทูบอยู่นะคะ
โอ้โห
ว่ายังไงนะ
ฮะ
ฝันว่ายังไงคะ
ก็ฝันว่ามึงมาหากูสองสามรอบแล้วก็บอกเขามากราบกูจากเทือนแต่เสียงท้าวเวส
อ๋อคือ ท้าวเวสเลย
ใช่
มาสองสามครั้งแล้วแต่ว่าไม่เข้ามากราบ
เออแต่พี่ก็มาสองสามครั้งจริงใช่ไม่ไปกราบเท้าอะไรจริงพี่มาไม่ก็ไหว้แต่ตรงนี้
ก็จริงใช่ไหมคะ
พี่ก็ไหว้เพราะคนมันเยอะ
อืม ค่ะ
มาวันแห่ก็คนเยอะไงพี่ก็เข้าไม่ถึง
อืม
อืม
พอกลับไปก็ก็ได้ฝันนะพี่ก็เลยนั่นแหละเหมือนพี่ได้ยินเสียงแหละ
ค่ะ
เออศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็ได้ได้ยินใช่ก็บอกคนแถวหมู่บ้าน
ค่ะบอกในฝันเลย อ๋อ
บอกน้องสาวบอกอะไรฝันแล้วนะฝันอย่างนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
พี่ก็เลยมาทำตามสัญญานี่แหละก็เลยมาไหว้ท่าน
ก็คือในฝันก็คือ
อืม
กราบเท้า
ปู่ท้าวเวสไปตามให้มาไหว้
ค่ะก็คือบอกว่า
อืม
แบบถ้าอยากถูกแบบ แบบได้เงินได้เยอะทำไมแบบมันไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะก็มีแต่แบบนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกก็ไปหาตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่เข้ามาไหว้พี่ก็เลยมาเนี่ย
อ๋อค่ะ
จ้ะนี่แหละ ก็เลยบอกเอาเออปู่เอาอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็บอกว่าขอดอกกุหลาบเก้าดอกแล้วก็เอ็มร้อยน้ำเขียวน้ำแดงนี่แหละ
ค่ะ อื
ขอเอาแค่นี้
มค่ะ
พี่ก็เลยเอามานั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผล <laughs> จ้า
อืม อ๋
อืมเนาะ
ก็เลยได้มาอีก
อค่ะ
เลขถูกมาแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะเจ็ด
เจ็ด
เลขธูปมาแล้วนะหนึ่งตัวคือเจ็ดนะคะทุกคน เจ็ดสองนะคะทุกคน เหลือตัวที่สามนะคะ เหมือนจะมีหัวเนาะ รอลุ้นนะตัวที่สามนะคะ เลขธูปน้องอันดานะคะทุกท่าน
ถ้ามันพลิกส่วนมากมัน
เจ็ดสองหกเฮ้ยตรงกับเลขอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
อืม
มาแล้วเนาะ
อืม
หกมาจริงเลยจุดอะไรก็ได้หกเนาะ
พูดมาตั้งแต่ธูปยังไม่ไหม้เนาะ
อืม
เจ็ดสองหกเนาะ
เจ็ดสองหกมาจริง
มาจริงๆ
มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า
มาจริงเลยเจ็ดสองหก
เจ็ดสองหกนะคะทุกท่าน ตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้เป๊ะเลยสองหก หกสองนะคะ
ทูบน้องอนันดา
อันดา
นันดาอะไรนะอัน
ฮะ
อันดา
เอ่ออันดาอันดาอันดา
อันดาบอก น้องอันดา ออกไหมลูกมานี่นะมามาลุงเลยเร็ว
โอ้นี่เจ้าตัวมาแล้วเจ้าตัวมาแล้วมาดูเร็วมาดูเร็ว มาดูเลยมาดูเลยโอ้แม่แม่แม่ไม่ตามแม่ไม่ตาม
เนี่ย วิ่งหนีอีกแล้วเนี่ย
ดูแล้ว
เออเหนื่อยแล้วหนูดูแล้ว
มาดูดิลูก ออกไหม
เจ็ด
เจ็ดสองหกค่ะ
อะไรมองมา
อืม
ตรงกับเลขอาจารย์เลยนะคะ
อืม
หกนะคะทุกคน แกจับเองนะเนี่ย
กลับมาเองเลย
อ๋อน้องอันดาจับเองอืม
ใช่จับเองใช่จับเองไม่ได้จับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อจุดได้อะไรคะแม่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามอื
ไม่ได้
มพ่อของน้องอันดาก็จุดได้ศูนย์หกสาม
เจ็ดสองหก
โอเคค่ะทุกท่านก็ เป็นแนวทางนะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วเจ็ดสองหกได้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 
รอลุ้นนะเลขปิงปองน้องอันดา
ปึ๊บ
จับมาแล้วศูนย์
ศูนย์
ขยาวขยาว
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ไม่เป็นไรดอกอ่านหนังสือไม่ออกดอก อืมจับรถ
เออ
เออชอบลูกเลขไหนสวยก็มาเลยลูก อ่านก็เรียกไม่ออก จับเอง
อ๋อหนูจะเขย่าเอง
เขย่าทั้งวันลุงก็
อ่ะพออ่ะ
ก็นี่แหละครับ เราจะได้ไว้ใจ
พอด้วย เฮ้ยศูนย์อีกเอา
ปึ๊บ เอ้า
ถ้าเกิดว่าเราเข้ากลุ่มนี้เดี๋ยวกลัวว่าจะ
ศูนย์อีกแล้ว
สองตัวแล้ว
โดนกลุ่มปลอมนะครับ กลุ่มปลอมนี่คือ
เออ
เดี๋ยวเขาจะ
เออ
ไม่เอาแล้ว
ออกไหมลูกออกไหม
เดี๋ยวเขาจะเอาของเรา
ศูนย์หนึ่งก็อ่ะ
ออกไหม
ไปทำเสียนะครับ
อันนี้มาจับก่อนอันหนึ่งแล้วลูกหนึ่ง
ไปแล้ว เอาแม่จับเลย
ไม่ก็ใช่
พนันอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะซวยนะครับ
แม่จับเลยลูกหนึ่ง
ให้คุณแม่จับ
ลงมานี่นี่อ่ะจับเอาลูกหนึ่งเอาลูกเดียวพอ
ต่อนะครับเมื่อคืนก่อนฝันเห็น
เอาลูกเดียวพอ
ขบวนแห่องค์พญานาค
เอ้ามันจะออกศูนย์ศูนย์บ่
องค์ มุงสีดำร่างแบบนี้
เออ
โอ้
เออเออ
แม่จับแม่จับแม่จับลูกหนึ่ง
เสียองค์ใหญ่
อ่ะไม่จับนะ
แม่จับลูกหนึ่ง
มาก น่าจะฝันดีนะครับนั่นนะ
ปั๊บ
คุณแม่จับได้
โอ้สอง
คุณสิน
สอง
สองเอาศูนย์สอง
ครับ คุณ
ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ใช่นะครับผม
เปิดลิฟต์เลย
ศูนย์ศูนย์สองนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ